อันนี้ อ่าขวานอยู่ในมือละขวานกูอยู่ในมือละไปแปะตรงหัว เอาเอาขวานพี่อืมแปะ โดน ปาขวาน เออโดนหัวเน้นๆปาขวาน วิ่งเออโดนเอาโดนด้วยโอ้ ในที่สุดในที่สุดพี่ขเชิญก็อัปเดตแล้วโอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยอยู่กับผมแซมเองตอนนี้เราก็ไปอยู่กับ Pillar Chase ที่เราคอยมายาวนานเหลือเกินไม่ได้อัปเดตมาเป็นเดือนสองเดือนในที่สุดก็อัปเดตสักทีก็อัปเดตครั้งนี้เป็นอัปเดตครั้งที่ใหญ่มากๆเลยก็หัวข้อมันก็เขียนว่า overhaul นะตามที่มันเขียนนะ overhaul ก็คือยกเครื่องใหม่นั่นเองก็คือผมได้ทำการเข้าไปเช็คเล่นสักหน่อยอะไรแล้วโอเคก็ปรับมาใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนี่หน้า ยู ไอ ใหม่ก็เนี่ย survival survival มีเพิ่มนี่มีเพิ่มเวลมาแล้วก็คือผมเล่นไปนิดหน่อยแล้วก็ผมก็เวลห้าละมันจะมีอันไหนวะนี่ไง item skin ไอสองนี้จะไม่เปลี่ยนเป็นแค่สีแต่ว่า gold diamond ก็จะเปลี่ยนนิดน้อยอะไรอย่างงี้อ๋อใช่นี่ที่อัปเดตสำคัญเลยก็คือนี่อัปเกรดมาได้ทำการยกเครื่อง โอ้หน้ามืดเลยโอ้โอโอ้มาละ เริ่มมากูเจอเอ็กเลยอะโอเคก็ปรับมาค่อนข้างที่เยอะแยะเลยสำหรับผู้ชีวิตรอดเรามีเอ่อ stamina ไว้ดูตรงกลางจออะจะเห็นเลขตรงกลางไหมนั่นไงคือ stamina เราซึ่งมันดีมากเลยเวลาวิ่งผมจะได้ไม่ต้องเหลียวตาไปมองอะผมก็จะวิ่งตีนแตกไปข้างหน้าเลยใช่อัปเกรดเราก็จะเป็น skill แล้วคราวนี้ก็คือผู้ชีวิตรอดมี skill แล้วโอเค skill ก็ นี้ปุ๊บ skill แรกอันนี้ skill ที่ถ้าเกิดเริ่มเล่นก็จะได้มาเป็น skill ฟรีนะก็คือบอก object เราสามารถรู้ได้ว่า object อยู่ไหนบ้างก็เป็นอะไรที่สะดวกดีสำหรับผู้เล่นใหม่ส่วนไอ้ skill ที่สองที่ผมมีอันนั้นผมซื้อเอาอะสามร้อยสิบห้าทุก skill ก็ราคาเท่ากัน มันสัตว์อุ้ยมันใส่ได้แค่สองช่องอะนะซึ่งใน skill สองเอาไว้เช็ค อืมนี่เป็น sixth sense โอเคมันไม่ได้อยู่ใกล้ก็เอาไว้เช็คเฉยๆ เช็คเฉยๆโอเคก็ มันเพิ่ม skill มาแล้วก็มีนี่เราสามารถ ย่องได้ ไม่ต้องย่องตอนนี้ไปก่อน ตั้งสติตั้งสติเอาใหม่เอาใหม่เราสามารถย่องได้นี่ก็คือกด control แล้วถ้าเกิดเราวิ่งแล้วเรากด control นี่ เสียงใครวะโอ้โหอะเลยโอ้สลายต่อหน้ากูเลยกูไปแล้ว อะ เสียงมันโคตรปั่นเลยคือ เอ็ม เอ็กซ์ มันปรับมาก็หลายอย่างเลยนะเช่นมันปรับกระโดด กับโอ้ย ซ้ายวี่อืมอืมอืมกูติดขอบประตูเมื่อกี้ เออวิ่ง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 ทำ quest ยังไม่ถึงไหนเลยมันไล่กู รู้สึกว่าการที่เราเป็นผู้ชีวิตรอดก็จะมีโอกาสที่จะรอดสูงขึ้นนะ เมื่อกี้มันใช่ไหม โอ้โหตัวขาดตัวขาดเป็นโกโจเลย นี่ไงอุ้ยตกใจหวัดดีเพื่อนอย่าเข้ามานะ โอ้โห อายแล้วกูไปแล้ว ว้าว come back here กูไม่ไปหามึงหรอกเพื่อนกูไปแล้ว อุ้ยลืมดู stamina หมดแต่เฮ้ยกดสเต็ปกด space bar ไม่ทัน โอ้ดูทรงกูไม่น่ารอดอะ stamina กูไม่มีเลยโอ้ ว้า กูกูไม่น่ารีบเลย โอ้ไม่น่ารอดนะเพื่อนเอ้ยรอดรอดรอดวิสต่อยต่อย ปั๊บอือหือจุก อุ้ยไม่โดนเกือบ อุ้ยรอดรอด อู้ดิฟดิฟโชว์เฮ้ย skill โคตรเท่เลย skill อะไรวะเฮ้ย เชี่ย โคตรเท่ งอด เสียงเจ็บ เจ็บ skin ใหม่นี่หว่า โอ้หวัดดี เจ็บ skin ใหม่ ก็ด่าที่อย่างเล็กเลย
Okay, what a terrible spot.
กูได้ยินเสียงมันอยู่ข้างหลังอู้มันคานอยู่ดีหว่ากูไปแล้วกูไปอยู่ออกเด้อ ปรับมาค่าดีเยอะแยะเข้าไปมันได้ยินเสียง มันย่องมันย่องเออปาดโดนได้ไงวะ วิ่ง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 สไล ไปไปเออโอ้โหกูไม่น่าสไลเลย สไลก็เหนื่อยเอง โอ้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  ไม่ต้องแทงย้ำก็ได้แค่ฮิตเดียวกูก็ตายก็ก็ไปตัวมันเล็กแปลกๆวะ ตัวมันดูเล็กๆวะ หรือตัวคอนเราใหญ่เองวะแต่ก็ตายหาละนี่ Springtrap Springtrap ปรับเอ่อเรื่องขวานมาใหม่มั้งก็คือปกติแล้วมันจะ warp มาหาเราใช่ไหมสักพักหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันจะปรับมาให้เป็น cooldown แบบขวานหายอ่ะถ้าเกิด cooldown ครบปุ๊บก็ขวานก็จะขึ้นมือเองเลยก็ค่อนข้างที่จะสะดวกดีแล้วก็มี skin ใหม่ด้วยนี่ skin Twilight มันคือหมีขี้ก้างขารีบๆเหมือนไก่อะไรสักอย่างอ๋อผมลืมปรับกราฟิกด้วย เอ่อนี่ อ่าเนี่ยโอเคพอเห็นหน่อยตาตาก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่ว่าไปนั่นแหละโอเค skin นี้ก็เป็น skin Ancient อ๋อใช่พูดถึง Ancient Ancient บาง skin สามารถปรับสีได้นะอย่างเงี้ย เนี่ยมันสามารถปรับสีเล่นได้ ก็เจ๋งดิแต่ว่าก็ขอดูด้วยกันทำไมไงนี่ skin นี้ skin นี้เป็น skin Ancient ฟรีนะค่อนข้างที่จะดีเลย ก็ skin นี้จะได้จากเอ่อไปเล่น map Dog Watching ซึ่งไอ map นี้จะเป็น map คล้ายๆเฟดดี้อะมั้งต้องเข้าไปทำภารกิจเก็บกระดาษตามลูกศรที่มันบอกประมาณสามอันนี่แหละปุ๊บมันก็จะได้ skin นี้มาฟรีเลยก็ค่อนข้างที่จะง่ายดีเออก็จะมีอะไรมาใหม่บ้างก็ skin เจฟจากที่ว่านั่นแหละ skin เชฟเพิ่มมาสอง skin ก็นี่ skin เมื่อกี้ที่ไล่ฆ่าผมปรับได้ด้วย แล้วก็มี skin legend ใหม่นี่ skin เชฟ มึงนี่ก็หลายอาชีพจังเลยเนาะ อาทิตย์แล้วมึงก็เป็น farmer เป็นชาวไร่คราวนี้มึงก็เป็นเชฟ โอเค
What the f-
หวัดดี
Oh.
โอ้โห ก็เป็นโหมด double ด้วย แบบนี้ก็เหมือนเดิมผมลืมเปลี่ยนอัน skill โอเค โอเคอุ้ย ตายมาตายเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรวะ อู้คัพเค้กแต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 ก อืมแตกแม่งเลยแซบ โคตรร้อยอันนี้โอ้เสียงงองเสียงงอง โอ้ what the what the hell โอ้โอ้โอ้อิงเฟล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 โอ้โหทาง อู้วี <laughs> ไปแล้วเลี้ยวสวนเลยโอ้โหบาวนี่มาข้างโอ้ข้างหลังข้างหน้ามาหมดเลยโอ้โอ้กูคงไม่รอดแล้วโอ้ภาพตัดเลยโอ้ โอ้ เอาละเรามาดูอิงเฟลแบบเต็มตาดีกว่าเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เออก็ค่อนข้างที่จะหน้าตาแบบดูมันสัตว์ประหลาดมากขึ้นอะดูมันปีศาจมากขึ้นอะเพราะตอนแรกมันจะผอมกว่านี้อันนี้มันดูแบบเรียกว่ายังไงดีวะเรียกว่าดูเจ๋งมั้งไม่ต้องเรียกว่าดูฟันสวยเดียวเดี๋ยวฟันฟันเหลืองด้วยแปรงฟันบ้างนะเองอ่ะมาอ่าเป็นผู้งานได้เลือก map เองได้ด้วย เอ่อเอา map ไหนดีวะ map นี้กัน map นี้ได้รีอ่า rework ด้วย ฮะมึงพูดว่าอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ มามาแล้ว มาแล้วถ้าเดินก็ โอ้ โห โอ้ เอาหวัดดีเกิดมาก็เจอเลยมาดิไอ้หนุ่มตบมาดิกด skill อืมเออตาเบอร์ตาโอ้โหโคตรแหลกเลย อืมตีอาโดน สับคอโอ้โห อ๋อไปไปต่อโอ้เข้าไปผมเดินแล้วกระตุกวะแป๊บนึงนะปรับภาพก่อนขออภัยด้วยนะถ้ามันกระตุกอะท่านผู้ชมเพราะคาจะกระตุกนิดหน่อยมาเริ่มไล่ไล่หวดไล่หวด เสียง ไล่ไม่ทันเลยวิ่งอย่างช้าเลย ไปไหนวะ อ๋อล่องหน เมื่อกี้ล่องหนเหรอเมื่อกี้ล่องหนไปไหนไปไหนมานี่ดิมานี่เวลาหมดเร็วจัง เฮ้ยปลาปลา อืมโดนอะไรไม่รู้ช่างมันไปกูจะไล่ มานี่ อ่าขวานอยู่ในมือละขวานกูอยู่ในมือละไปแปะตรงหัวมาดิ เอ็งมาดิ วิ่งยังไงไม่ทัน
หายตัว
โอ้โห frame rate ผมตกอ่าล่องหนก็ไม่รอดล่องหนก็ไม่รอดสับคอกูสับอากาศเลยโอ้ศพโผล่ด้วย มามามา มานี่สิมานี่สิเฮ้ยสับเออโดนโอ้โหกระตุกเลยเออโดนโอ้อะ อะไปไหนไปไหนมาดิมาดิไปไหน ไปไหนหนีไปก่อนสับคอโอ้ย โอ้เจอละ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอาขวานพี่เปล่า เอาเอาขวานพี่อืมแปะ โดน มามาดิมามาหาพี่มา ไหนยากก็เกินเออจับโอ้ย โดนไหมเนี่ยไม่โดนช่างมันโอ้ อะจังเลยโอ้ย โอเค เหลืองเหลือเยอะเลยโอ้นี่ไง มานี่มานี่ไปไหนไปไหนวิ่งอ้อมต้นไม้วิ่งอ้อมต้นไม้วิ่ง ปลาหวาน เออโดนหัวเน้นๆโดนหัวเน้นๆ ไปต่อ นี่ไอ้เจิงละเจิงละ ปลาขวาน เออโดนเอาโดนด้วยโอ้ โอเคดีเลยเอาไปต้องเก็บหรอกแกมันก็ดีอยู่ละ มาดีดิมาดีดิ อุ้ยสไลด์สไลด์สไลด์ไปไหนสไลด์ไปไหนสไลด์ไปไหน จะรอดเหรอฮะอีหนูสับ <laughs> อยู่นี่แน่นอนมาหาพี่หมีดิมา อืมเอาแมงลงแมงลง แมงลงเอางงละงงละอืมไปไหน เอา เอาเอาไปได้ออกมาโอ้ย มุมมองนี้ไม่ค่อยดีอืมไม่โดน มานี่อืมโดนโดน อืมตายซะ ไปไหนไปไหน วิ่งเลยวิ่งเลย โอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็ว อ้าวเหนื่อยฮะเหนื่อยเหรอหนูหนูเหนื่อยเหรอหนูเหนื่อยโอ้ยแฮร์รี่เหรอเดี๋ยวอะไร อืมแมงรู้อุ้ยสไลด์ดีด้วย อืมแล้วก็เอาขวานพี่ไปกินไอ้น้องอุ้ยสว่างเลย อ๋อใช่คือถ้าเกิดเรือคนไทยแต่ละแมปจะ มีการเปลี่ยนเล็กน้อยเช่นแมปนี้จะสว่างขึ้นมาดิ เองเป็นคนสุดท้าย วิ่งเร็วจังวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็วตายซะย่า โอ้โห เฮ้ย ชนะด้วย โคตรเท่โคตรอันตรายโอเคได้เป็นนาทีเลือกแมปดีกว่าเอาแมปอะไรดี เอาแมปนี้กันน่าจะง่ายสุดละ <laughs> วิมิสเตอร์วีชวดสีเขียว ปกติเป็นมาริโอใช่ไหมคราวนี้เอ่อสมมติว่าเป็นลูวิจิกัน สวัสดี เหยียบโดน เอ้าเอาเหยียบอืมเอาไปคอเอาคอไปคอฮิตเอ๊ะงองโหน อ้าวชิบหายครับมองไม่เห็นไอ้หนุ่มชนหน่อยดิ เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเออนี่มันจะเลี้ยวได้นิดนึง มันจะโค้งได้นิดหน่อยอ่ะ มันอยู่ในนี้ปะอ๋อ กดไรเดอร์เอ็งเป็นเหยื่อคนแรก รู้จักลุยจีเปล่าปกติมีแต่มาริโอ อยู่ในนี้สินะสวัสดีเพื่อนแล้วกระโดดไปหาวู้ เสียงโคตรดังเลยเฮ้ยเหยียบ ไอ้น้องไปไหนไปไหน ไปไหน หนีอ้วพ้นหนอ ไอ้หนุ่มอะ สวัสดีลูฟี่ลูฟี่โอ้โหอะสวัสดีลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่ไปไหนลูฟี่ปั๊บ จะไปไหนอู้แดงเลย อู้แบบนี้แดงเลยเหลือคนสุดท้าย ว่าแดงแบบมองอย่างยากเลย เฮ้ยนุ่มไปไหน ไปไหน Get over here อืมโดนอยู่อ่าไม่รอดนะจ๊ะไม่รอดนะจ๊ะไม่อยากจะสั่งเสียไหมไม่มีโอ้โหโตกูดำ <laughs> โตกูดำมิดเลย แล้วแบบ แล้วแบบปกติมันสีแดงนะแต่ผมปรับเป็นสีเขียวก็มันตัดกับสีแดงกูปรับสีโลคอเนี่ยตรงข้ามกับด่านที่หมายเลย อะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้ ว่าดีแดนนั่นมันอะไรอ่ะ นั่นมัน The man behind the slasher โอ้โหกระดาษกระดาษเป็นดีด้วยเมื่อกี้คิดไปเองก็เปล่านะ มันคือพระโมกายก็บอกว่า กูโดนยัดหุ่นแน่ๆกูว่ากูโดนตีนเหยียบไม่พอกูโดนบรี้กับพื้นแล้วยัดเข้าหุ่นแน่ๆเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ชิบหายกูแล้ว โอ้โหโอ้โห วิ่ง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 อย่าอยู่เลยมึงวิ่งเลยวิ่งให้เร็วเลยวิ่งให้เร็วเลยเวน โอ้โหเพลงขึ้นละ ไม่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  อู้ กูกระโดดดักหน้ากูเลยเออล้มได้ไงวะกูกระโดดแล้วดิเออกูบี้เลย เฮ้ยลองหน ลองหนไอ้น้อง อ่า ปลอดภัย โอ้มันเห็นกู มันมันเห็นกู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  ซิกแซกไม่ทัน ก่อนจะซิกแซกกูก็เบิดตัวตาย เป่ง ไม่ทันด้วยกูก็เบิดตัวเองกูยังไม่ทันเลย ดันเจียนนะกันมา แบบนี้แหละ Forest King แอะแอะ เอามาลอง skill rework กันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง โอเคมา Forest King มีปรับมาใหม่ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยก็คือ <laughs> ก็คือมัน คือเวลาวิ่งอ่ะมัน drift ปรับ skill อะไรมาใหม่บ้างมีโอ้มีบัง บางคนได้ คือถ้าเกิดโอ้ยเรา stamina อย่างน้อยอะไรอืม กันทางกันทาง ใช้ไงวะ โอ้อะไรวะเมื่อกี้ คือมันปล่อย skill อ้อมตัวเหรอ กันทางไว้ กันทางไว้กันทางไว้ อืมโอ้ปล่อยน้ำอ้อมตัว โอ้โหเราไป drift อย่างเร็วเลยโอ้โหกูนึกว่าโตเกียว drift อืมป๊อปโอ้โหก็จากยากเลย ปรับมาเนี่ย เออเออโดน ลาก่อนนี่หนูเสร็จหนึ่งรายละวิ่งเลี้ยวอย่างยากเลยโอ้ คือมันไหลอ่ะมันเหมือนมันเดินบนน้ำแข็งอ่ะ โอ้ยเอ้ยใครวะ เอ้ยหวัดดีหวัดดี ไหล วุบเออโดน แต่ว่า stamina โคตรน้อยเลย โอ้ย เฮ้ยเจอละเจอละใช้ skill ใช้ skill หนาม ปุ๊บหวัดดีเอ้ยเป็นดี้ เป็นดี้เป็นดี้ทำไมตัวมันสีฟ้าวะ อืม อืมอืมกูยังตีคนไม่โดนเลย ไอ้ ล็อกหัวอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน เอ้าอยู่นี่อยู่อยู่นี่โอ้โหอย่า drift ดิเพื่อนเอ้ย drift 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 อืม เออโดนโดน โอเคไปต่อ เติมทีก็เล่นตัวนี้ไม่เป็นอยู่ก็ดันแบบ อืมมังงอกอันนี้ละ แหมวอู้อย่างเร็วเว้ย โอ้ไม่ถึงปิด skill ปิดทาง ปิดถึงไหม อะไรเนี่ยปิดอะไรกูเนี่ย เออจากยากเลย โอเคหมดเวลาละอู้หวัดดีเพื่อนขอตีหน่อยหนึ่งที ฆ่าเลยสองคน อะไรจากยากเลย โอเคไหนๆก็มาปิดคลิปละเราก็มาปิดคลิปกับเพื่อนเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยเจ้าเบะม่วง บัตรสีชมพูโอเคก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับว่าไม่รู้จะเล่นอะไรดีเป็นการลองการอัปเดตใหม่ที่ค่อนข้างดีเจ๋งเลยมีอะไรน่าเล่นเยอะเลย โอเคเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับลาก่อนบ๊ายบาย